ใส,ส่เซยสิเป็นตโก้อยอยู่วะเนาะขวดงามงามใหญนะ่เนาะปุ่งแม่นหน่ำคลองเด้อพี่น้องนี่มาหล<า>ินทั้งทามาหลินทั้งทามาฮาป่าหมอมาหาป่ามาหา,าป่า ไปดีพี่น้องปองไปเบอร์สุข่สุคนเด้อพี่น้องหลังจากทีอันสาวเล่าไตา๋เนาะพี่น้องเนาะสวงหนึ่งก็หายจากคลิปหายลงคลิปไปโดนหน้าเนาะพี่น้องตั้งอ่าสองเกือบสามอาทิตย์พี่น้องเอฟซีก็ทรงของความท่ามสนันวันไว้ว่าตาดำเป็นยังไปไซโนนหนีหนันจะสีนาพี่น้องตาดำอยังบอกว่าน่วงนี้เป็นสวงทีว่าจังไนเป็นสวงที่แบบว่า บมี่แบบโบมี่แบบกำลังใจอยากทายคิดเลยแบบเป็นในตัวเองเลยพี่น้องโบไดมีเกี่ยวอีย่งโบไดมีรามงรามาอีย่างน้อพี่น้องเป็นแบบว่าเป็นน้าตัวเองแหละพี่น้องส่วงนี้กัขคล้ายเครื่องเน่เหลวกะเฮียนเห็ดขนมเค้กเน่พี่น้องเอฟซีก็สทรงคอมเมนต์เข้ามาถามไล่ไลยว่าอันตาดำไปเฮียนเห็ดเค้กออยูไซโน,น,น่วนหนีนั่นยังสั่นยังสีนนะพี่น้องตาดำก็อยากบอกว่า าตดาดามโบไดไปเฮียนตาดาเห็ดยู่เฮือนเบิ่งอยู่ใน YouTube แล้วก็แอบเห็ดโนนนี่นั่นคอยเป็นคอยไปเนาะก็ได้อัพลงแต่เฟซบุ๊กให้ FC เอฟซีเบิ่งตาดากัต้องคอโทษขออาอภัยได้ไหลายเด้อพี่น้องที่บบไดแจ้งเอฟซีบาอันติดทุละค่ะากิ๊ดโนนนี่นั่นอีหยังโบที่บไดเหตถ่ายลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะและเมือนี้ตาดาก็พาพี่น้องมาเลรียบ้านเรื่องพีพ่น้องพาเอฟซีพาพี่น้องมาเลรียบ้านเพราะว่า อย่างไรหูซึกเงาเงาพี่น้องหูซึกแบบว่าโอ้ยสิบาจังไรดีอยู่เพื่อันไลฟกับเมยก,กับเซ้งพี่น้องแบบสิบาจังไรดีสีว่าเงากับบเสื่องเซ้งกับโบเสื่องพี่น้องก็เลยน้อมแนมก็เลยว่าเมื่อก็เมื่อตี่อยากเมื่อหลินบานวันนี้ผ้าพี่น้องมาหลินบานจำปสาสักเมืองกลางเป็นบานของป่าเนาะพี่น้องม,มาหอดปึบกับผ้ากันยางลงมาในพี่น้องอากาศกาลังดียากใครพี่น้องมาเบิง่งบรรยากาศ ว่าสันสาแล้วก็มืันนี้ตาดำก็มีน้องคนหนึ่งโอ้พันตัางใจถือกล่องแห้ย่งพา,าให้เด็กๆพี่น้องเพิ่นมะลินในแถวนี้แหละให้เพิ่นถือกล่องให้เด็กตดาดำพาพี่น้องมาอาหารเบิ่งบรรยากาศ<ห>น,นอ้นองน้องน้องหน่อยหนึ่งว่าบ้านของตาดำเป็นจังได้แบบได้โน่นนี่นั่นประมาณนี้แหละพี่น้องเนี่ยมาโอเค สบายดีแน่ลูกสบายดีสบ,ยดสบายดีนี่เป็นผู้ถือกล่องข้าวหนองซื้อว่าจังใดแ,แบงค์ไอแบงค์เพื่อนอยู่ใส่เน,น่อยู่ตีนเพื่อนเท่านี่บมอเงินกันอยู่ท้าเพื่อนปะปุ๊กไปอ๋อจะมาเห็นอยังมันทั่งทามาหลินทั้งทามาหาป่าหมอมหาป่ามาหาป่าปตแต่ก่อนนี้ เคยมาหลินอยู่นี่เดอพี่น้องตาดำเคยมาหลินเคยมาอาบนามยังอยูนิตั้งแต้หน่อยซำซำซำอ่านน้องแบงค์น้องแบงค์เจ็ดปีละแปดปีโอ้หน้องแบงค์แปดปีมีเอือยน้องจ้กค้อนหนึ่งคนมีหนึ่งคนจะเป็นลูกผู้ที่ทลายจะเป็นน้องหรือจะเป็นอ้ายเป็นน้องเนาะพี่น้องเนาะขอบใจน้องแบงค์ได้ร้ายมันถือกล้องให้พี่น้องนี่บรรยากาศ บรรยากาศกำลังดีจะมากกบไพ่ดุเด yeah. ี๋ยวจังนายมาถ่ายหูให้เอื้อยเลยเด้องินหมอโอเคนี่พี่น้องชิพ่าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องบรรยากาศยามแรงพี่น้อง อยู่บ้านเมืองกลางเมืองจำปาซักน่อมเย็นเย็นนี่สบายดีแนะ่ลูกสบายดีโอ้ยสีอายอีสางวันหนึ่งนี่ยังคุยก,กันอยู่จัน่อยขอไทยหูบนำแนนะ่เด้อยิง่งหมอโอเคเพิ่นอายกลองพี่นะ้อง าดีดีพี่น้องนามไส้ไสอันแตงแต่ว่าสวงนี้อันซิ่งแวดลอแมแบบจังไดดีขี้เหงืออยากลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนตั้งแต่ข้าวตาดำมาอยู่ขี้เหงือบ่มีเลยแต่ว่าสวงนี้มี่ขี้เหงือลายโบหูว่าโบหูว่าอันมันเกิดอีหยังขืนหรือว่าจังไดห,หรือว่าอันขี้เหงือมันปิวลงมาเพะตามทีตาดำเบิงนี่ ขี่เหงื่อมันจะปิวลงมาอยู่เท่งปิวลงมาลุ่มพี่น้องเดยจะมีขี่เหงื่ออะารเน่น้อยหนึ่งตาดำก็ต้องขอถอดทคขออภัยเดอ้อทีแบบเก็บมุมมาบง่ามมาห้เบิงน้ำพี่น้องแต่ลาอากาศขตดดีนี่เรามาเจอสาวไปจะไหเหือติดกะาะแมนอากาศดีดีพี่น้อง จำได้บอลเอฟซีสบายดีสบายดีสบ,ยสบายดีดเอฟซีตาดำสบายดีเอือยาย่าพี่น้องเมื่อน,นี้ห้ามาเบิร์ดขอบขั้วเดินม,มาทึ้งอันเอือย,ยาย่าน้ำหน้มเมทัลติ้งน้นองพี่น้องแต่ว่านี้ <ś c oughs> ลงโลดมากกระเพากันแตกไพ่แตกมั่นลงมาทั้งทามาเจอกัน <ś c oughs> อากาศดีขนาดเนาะแม่น้ำไซนีนีแม่นมาแต่ปักเซ่เฮาเดอร์พี่น้อง แม่น้ำยซนีมาตั้งแต่ปักเซ่ห้าวเขาเจ้าบานป่าคือสีโบไดดอกเพราะว่าเพิ่นโบไปพูนป่ามันอยู่แค่มันบ่ค่อยมีดอกแม่น้ำเส้นนี้แม่นมาจากปักเซ่ห้าวลามาเลยปูนจนโต๊ะปูนเด้อพี่น้องเด้อพูนโต๊กกัน่อนพระเพงลงรีพีปูนและพี่น้องแม่น้ำเส้นนี้แม่น้ำยาา อากาศดีเวอร์ขั้นเท้าอย่ากขามไปดิน่นยูดอนเบื้องนั้นก็ได้เดอ้อพี่น้องอยู่เบื้องนั้นมันสีมีดอนนี่ดอนแดงขันโมขันบมดอนแดงแมนเท้าขามไปอันสิเป็นดอนแดงบอนทีอ,อันฝรัง่งไปดินไล่ๆฮันแหละโมเมนฝรัง่งโมเมนต์บอลทีแต่ฝรัง่งตาดำเขาถอดดอแ,แบบเศร้าต่างสาต่างประเทศน,เทนักท่องเที่ยวจะไปไลย มันจะมีรีสอร์ทห้องแหมอยู่อยู่ฝากกรงกันขามฮันโอ้ยเคยไปลินเรืเ่อยพี่นนองส่วนไลน์เขาสิไปอยู่ฟังตัวพูน่นหาดหาดงามมันเป็นหาดทรายใ่ไงเป็นหาดทรายขาวสะอาดงามพากันไปตัางแขมตะก,กี้โอ้ยบทบทท่านในเฮดคีบตอนนั้นบทท่านในเฮดยูทู e พากันไปลิน เดี๋ยวเา้าโอกาสไปให้พ่อลุงพาไปขี่เหือนี่แหละเฮ้าขี่เหือนี่แหละพี่น้องค่ะคนเขาคนหนามคนเครืองคนคล้องไปนี่แหละเหืออันนี้เฮานี่แหละเมนพากันไปมืออื่นตื่นเสากับผ้ากันมาเพราะว่าอันมันอันดีมันแดดหอนมันเป็นหาดทรายนะต้องผ้ากันมาแต่เสาท่านมาสวยมันร้อนมากเดี๋ยวสีผ้าพี่น้องยางไปบอหนันโตมี่น้องผู้หนึ่งเล่าหา เราบานเหหักบโส่งสีไหลพี่น้องอากาศดีแห้งพี่น้องถือโอกาสมาพักผ่อนย้อนใจได้ยินเสียงลมบอพี่น้อง ที่เข้าเห็นนี่ก็สิเป็นเหือ่ของเสาบานเด้อตาดำลืบบอกเหือของเสาบานแบบแต่ละลังเหือนแต่ละเหือนเขาจะมีจะมีเหือของไพลของมันจอดอยู่ทานซื้อหนาบานเหือนไพเหือนมันจะสี่แล้พี่น้องคือทาเหือนเท่าเขาก็มีเหือจอดซื้อเหือนเท่าบางคน่ได้บ่ได้เดินทาง่ได้ออกเหือดูเขาเจาก็เจ้าขึืนมาไหวอยู่คงแบบนี้คือเทนเข้ายังหน่อยพี่น้องเอ้ย่บยักหญ่เลย แต่ข้าวยังหน่อยตาดาเคยมาอยู่น้าป่าสว่งนั้นเมย์ไปเห็ดงานไปทํางานนะพี่น้องมาอยู่น้าป่าสว่งหนึ่งกับมาลีนนามอาบนามคลองได้พี่น้องแต่ตอนอยังหน่อยแล้วก็ขั้นพี่น้องเป็นตุม่มเป็นตอโอ้ยปัวกันยางใหญ่แผลพี่น้องเอ้ย,ยอะอจะได้ได้อยู่บ่อป่าสิไรมาให้เบิ่งแเนี่ย ให้เบิ่งแน่โอ้ได้เสยสิเป็นตะก้ยู่บ้อเนาะขวดมิแต่เอาไปเลี้ยงแล้ได้ปลาเนี่ยเอานี่พี่น้องเอ้ยมันโตหน่อยขวดเข้าเห็ยนยังกินแน่นี่ได้แน่ทอดก้อยก้อยก็ได้ ถ้าแม่นก้อยนี่โตหน่อยยังสิเขาจะฝากเนาะพี่หนอโอ้ก้อยเปิดโตมาสันป้าอีหยังนี่ป้าหยังนี่ล่ะป้าปลาขาวเนาะปลาขาวพี่หนอปลาขาวจะยุ้งกันเดียวกันหมอกับเอือยเเนดียวกันโอ้เอือยกันหมอ โอ้ร so, ้านเจ้าโอ้ตนน่องเสือลำร้อยนายไส้ผู้ใดว่าสีอันมหากุุงหันตูดเออโอ้สาวเสือบัวว่าสีมหากุุงได้ล้วบอกกุ้งหันเห็นบอกกุุงหันสีได้กุ้งตัวเดียวหันสีไดเอามาเบิ่งกุ้งหันใสกุุงมันติด เป็นตัเห็นอยู่บ่สกุ้งตัวเดียวโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวเดียวบ่หรือสองตัวตัวเดียวสีบริเวปล่อยบ่สอะไรตัวเดียวเทให้บเบิองแน่เทให้บเหบเิองแน่ทเทพไซมมือนี่เบิองแน่ไหมอ๋องามงามใหยเนาะ กุ้งแม่น้ำคลองเด้อพี่น้องนี่งามใไงจะห้าเองเหมอเออเอาหา,า,า,าต่อไปจะสิเอาไปเห็นยังกินลูกขั้นเจ้าได้กุ้งรลายโตจะสิไปเห็นยังกินจะสิเส็ยเมนู่อย่างขี้ขัวกินบัดป้าเด้ออันป้าฮันกะจีเอ้ยคือขา ค่ะบรรยากาศได้ได <hat> ้อ <recess> ย <ed isolation> ู่บ่อหอมบ่อไะไรซีรุ่งอีกวะนี่สิไปพูนโอ้ยลมเย็นเย็นเด้อพี่หนอ ไปเบิ่งจะมาหาเด้เลยบ่บ่ก็ร่างมากมือแรกโอ้ยมือแรกอะพี่น้องไปมากมือแรกอันมันโมมันหย่อนเท่านี่แหละวาสั่นซัถ้ากมือแหลกวาสั่นของบ่ไปไก่ นีตาเวน้นกับกาลังสิโต้ดินนะเนาะพี่น้องเนาะตาดำตอนน้องได้เขื่อนไปทั้งเฮื่อนไปซวยในป่าเพิ่นแต่งท้องกิน,นพี่น้องวันนี้โอ้โหว่าอ่าเพิ่นเฮ็ดเมนูอีหยังต่อนฮับขอบครัวของเฮาเนาะพี่น้องเน,ะน,ะนาะแนวใด้กตาดำก็อยากข,ขอขอบคุณหลายๆเดอเอฟซีเนาะแล้วก็พี่น้องเฮาเบิร์ตสุขุสุขคนทันแหล่ที่ทมัมพาที่คือทอดส่งขอความเข่ามาคอมเมนต์เข่ามาว่าตาดำไปไซส์ไฮไปไซส์เนาะพี่น้องบอลลงคลิปเลย์บาซัน โบเคยอัพเดทหนูมีหนักไปสินะตาดำต้องขอถว่วเล้ยๆสว่วงก้อนนั้นั่นเนาะตาดำเป็นไข่พี่น้องหลังจากที่ลงคลิปปีใหม่แล้วลาสุดแล้วเนาะกับเป็นไข่ไปหลินน้ำจะเป็นไข่พี่น้องเอ้ยไปหลินน้ำเป็นไข่อ่าสี่หามือพี่น้องบบได้เปิดห่านเลยแลยหลังจากที่เศร้าไข่แล้วตาดำก็เปิดห่านค้ายค้งปกติแล้วก็มีอ่าหียนเห็ดเคกเนพี่น้องแห่นบันาลใจจากการเห็ดเคกกะ คืออ่าสีบาซันบาสีเนาะพี่น้องเนาะตาทำเป็นคนมากกินขนมเค้กพี่น้องและมีเอฟซีใจดีทานหนึ่งอยู่ฟังไทยเพิ่นทรงปึ่มขนมเค้กแบบวิธีเห็ดขนมเค้กหนวนนีนันมหไแล้ะก็เพิ่นก็ทรงอ่าเตาอบอุปกรณ์พี่น้องส่วนหนึ่งเจสีน้ำมใาหา้ตาดำเฮียนตาดำก็ต้องขอขอบคุณเพ,พิ่นไล่เด้อพี่น้องอันขั้นสีบาแล้วก็ คือจังเป็นบุญพี่น้องเอ้ยมีเอฟซีล้วก็มีพี่น้องหากแพงขอบพวกรองเข้าร้ายร้ายพี่น้องตาดำดีใจเนาะก็ดีใจแห้งพี่น้องดีใจอีรีและก็ขอขอบคุณเนาะอ,อันเอฟซีล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทานนี่เนาะที่เพื่อนส่งเตาอบแล้ะก็สวยสนับสนุนเดืองการอยากเหตดขนมเค้กที่เหตดขนมเค้กเอฟซีคือสีหัวคว,วันว่าหย่อนว่นมามากินเนาะพี่น้องว่าเข้ามากินร้าย มากินลายพี่น้องมากินขนมเค้กแห้งก็เลยว่าอยากลองอยากเห็นเห็ดเองเพื่อ่อออาเข้าเห็ดเองแล้วเข้าสบ่บยาเข้าสิบอสบ,อสบอยากกินนะพี่น้องเขาเห็นลายเขาเห็ดเอง,เเองแบบเขาเห็นส่วนผสมของมันแล้วเข้ากับเกิดค่วมโบยากยานตุยย่านอวนเจซีนันแล้วเข้าก็แบบสีคอยเบือเองเจซีแบบล้วก็ที่สองกับเมนระดมยา อนาคตไปนะตาดำอยากคายขนมเค้กจริงๆนะโอ้ว่าสิเป็นไปใดโบก็ต้องคอยเป็นคอยไปเนาะก็ขอบใจเด้อเอฟซีคอมเมนต์เข้ามาอ่านตาดำลุงเฟซบุ๊กนะพี่น้องตาดำคอมตาดำถือกับเอฟซีรุ่มยางไงว่าเอามาให้ซิมแน่มาให้ซิมแน่พี่น้องอยากเอาไปให้ซิมอยู่เด้อแต่ว่ามันอยู่ไกลหลายพี่น้องเอาเป็นบ้างถ้าเอฟซีพี่น้องมีโอกาสได้มาเนาะทางผู้สละเนาะ กะมาแวซิมไดเดอร์พี่น้องเนาะเพราะว่าตาดำกะสีเฮ็ดอันขนมเค้กแบบธรรมดาเท่านี้แหละคล้ายไปกอนอยู่นาหานพี่น้องมาอุ่นนุ่นไดเดอร์วาสันซาตอนนี้กะสิปีดคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่เด้อพี่น้องนับตั้งแต่นี้ตาดำก็สีค่อยๆลงคลิปอะโบไฮ้างแะ้วเนาะพี่น้องเนาะบางที่กะ นะมือได้บางๆางก็สิมาลฟยสดนให้เอฟซีเพราะว่าเอฟซีมากอยากเปล่งไร์ซดแห้ง่าสันซาเอาแนวใด,ด,ก,ด,ดก็บตาดำก็ตตองคอให้พี่น้องฮักษาสุขภาพในเด้อพี่น้องเด้อสว่งนี้กับอากาศอ๊เอาเนาะดีเดียวอีโบโดนอีบอบโบพอเดือนกับสีเขานะ้ำฝนแล้วอยากให้ฮักษาสุขภาพในเด้อคนไปหาก,กบหาเขียดไตปูไตปลากระมัดระวังในเด้อยามฝนตกเด้อพี่น้องเด้อระมัดระวังอย่าเด้อพี่น้อง สบายดีเจอกันคลิปหน้าพ uh ี่น้องบ๊ายบายปินไปทางฝนหลวงเออบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายในหลวงบ๊ายบายย้อยมือกล่องเท้าพี่น้องเป็นตาอยู่บ่